หลังจากที่มีทัวร์ลงน้องเพลงนะครับเนาะ หลายๆคนก็มองว่าน้องเพลงก็คงสิเป็นศิลปินคนเก่านะครับที่บอกว่าน่าสิย้ายค่ายนะครับเนาะ ซึ่งล่าสุดนะครับ แม่ก็ได้ออกมาโพสต์เตือนสตินะครับว่าเฮ็ดหยังก็ตาม อย่าสิลืมผู้มีพระคุณนะครับ แล้วก็เฮ็ดหยังก็ให้คิดดีทำดีพูดดีล่ะครับ อย่าสิเอาความดีใส่ตัว ความชั่วใส่คนอื่น ไผบ่ฮู้แต่เฮาฮู้แม่นี่เชื่อว่าบุญแล้วก็ความกตัญญูสิเป็นเกราะป้องกันจากสิ่งบ่ดีนะทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็แม่นี่เชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะมันแฝงด้วยบทเรียน มันแสนมีค่าเสมอ ใจคนนี่แหละอยากแท้สิยังถึงนะครับ เว้าง่ายๆกะแม่ออกมาโพสต์เตือนสติลูกเนาะครับเนาะ ว่าด้วยความเป็นห่วงว่าการสิเฮ็ดอีหยังตัดสินใจอีหยังสักอย่างหนึ่งนี่มันต้องคิดให้ดีให้รอบคอบเนาะครับเนาะแต่ว่าจั่งใดแม่ก็ต้องคุยกับลูกคือเก่าล่ะครับ บทสุดท้ายก็ต้องเลือกสักอย่างหนึ่งเพราะหยังติครับ ครั้งที่แล้วนี่มึงง่ายๆนี่ครับว่าแสดงอยู่อุดรนะครับสตรีมมิ่ง อี พี หนึ่งนี่ล่ะน้องเพลงได้ร้องเพลงประมาณ สามสี่ เพลงนะครับช่วงช่วงต้นนั่นแหละครับหลังจากนั้นก็ต้องเดินทางไปที่บึงกาฬซึ่งใช้เวลา สี่ห้า ชั่วโมงนะครับว่ามันไกลกว่าสิฮอดงานเพราะว่าจั่งใดเจ้าภาพเพิ่นก็รอว่าจั่งซั้นนะครับอยากพ้อน้องเพลงน้องก็ต้องไปด้วยที่น้องเคยเว้าล่ะครับว่าฮักทั้งสองคนอยู่คือเก่าเนาะครับเนาะมันสิเลือกไผมันก็เลือกยากแต่ว่าในที่สุดนะครับผมมองแล้วว่าจั่งใดก็ต้องเลือกเพราะว่าสิเฮ็ดงานแบบนี้มันค่อนข้างสิยากเนาะครับเนาะซึ่งมันเดินทางไกลแม้ถ้าใกล้ๆกันมันบ่มีปัญหาดอกครับแต่ว่าก็ลองเบิ่งนะครับอันนี้คือแนวความคิดของผมดอกบ่ได้ว่าสิไปหรือบ่ไปนะครับเนาะมันก็มี เอฟ ซี หลายๆคนที่เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นั่นอย่างหลายเนาะครับ บางคนก็ว่าแม่นอยู่ไสเออก็ฮักคือเก่าเนาะครับเนาะก็บ่ได้เลือกเพราะว่าฮักที่ศิลปินสร้างผลงานบ่ได้เลือกที่ค่ายสิไปอยู่กับไผก็บ่เป็นหยังเนาะครับ แต่บางคนก็ว่าเออคือบ่อยู่นำผู้ใหญ่บ้านที่สู้นำกันมาอิหยังจั่งซี้เนาะครับเนาะเออก็บ่รู้ว่า ผู้ใดเป็นผู้นำพามาหรือมาทั้งสองคน อันนี้เราก็บ่บ่รู้ดอกครับบ่ได้กล้าตัดสินใจว่าผู้ใดเป็นผู้ชักนำเข้ามาแท้ๆจริงนะครับเนาะแต่ก็เห็นก็ไปนำกันนั่นล่ะครับ ส่วนมันเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้ต้องแตกแยกกันไป แต่ในเรื่องศิลปินที่ที่ว่านี่มีความอึดอัดนี่ศิลปินเก่ามันก็คงบ่บ่กี่คนล่ะครับอยู่อยู่นี่ล่ะแต่ว่าที่ว่าอึดอัดนั่นบ่ฮู้ว่าขนาดใดเนาะครับเนาะซึ่งก็บ่ได้เว้าเอ่ยชื่อออกมาโดยตรง ซึ่งเพียงแค่ว่าศิลปินเก่านะครับที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้โพสต์ไว้ถ้าอึดอัดหรือว่าอยากคืนสัญญาให้เราก็พร้อมที่สิคืนนะครับ ผู้ใดอยากไปก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเราก็สิหาศิลปินหน้าใหม่เข้ามา มันก็ผู้ใดมีความสามารถที่คิดว่าตัวเจ้าของเฮ็ดได้ก็ลองไปสมัครเบิ่งนั่นล่ะครับต้นเดือนเมษาที่เราได้อ่าโพสต์ไว้เนาะครับเนาะส่วนเรื่องนี้นะครับ ผมว่ามันบ่โดนดอกคงสิชัดเจน เพราะว่าถ้ามันไกลกันจั่งซี้สิไปแสดงจั่งใดซึ่งน้องเพลงมันก็อยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิกเนาะส่วนอ่าที่ไปแสดงที่รับงานไว้ว่าต้องมีเออน้องเพลงไปแสดงงานสมมุติว่ามันห่างไกลกันคักกว่านั้นมันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับบ่แม่นว่าไปบ่ได้เด้อครับไปได้แต่ความเมื่อยความล้าสิตกอยู่ไสตกกับศิลปินอย่างเดียวเด้อครับ มันมันเมื่อยล้าอีหลีเดะบ่แม่นว่าบ่เมื่อยขี่รถผู้ใดว่าสำบายขี่รถเบิดมื้อเบิดวันเบิ่งติครับ เมื่อยคือเก่าครับ ยิ่งเดินทางไกลบางเทื่อมันก็อันตรายเนาะครับเนาะมันก็บ่แม่นแนวดีปานใดเดะเดินทางดู๋ดู๋จั่งซี้แล้วสุดท้ายนี่ครับ การสิเลือกตัดสินใจแบบใดมันก็คงที่อยู่ศิลปินล่ะครับอืมแต่อาจสิไปคุยกันจั่งใดก็บ่รู้ล่ะมันมันต้องมีการคุยแหน่ล่ะครับถ้าบ่คุยมันมันตัดสินใจยากเนาะต้องมีเหตุผลอิหยังที่มารองรับถึงต้องไปอยู่หั้นนะครับหรือว่าอยู่นี่มันเป็นทุกข์แบบใดเนาะครับเนาะก็ต้องชั่งใจตัวเจ้าของเบิ่งนั่นล่ะครับบ่มีผู้ใดสิไปบังคับเราได้ดอกครับก็ลองตัดสินใจเอานั่นล่ะครับว่าไปอยู่แล้วมันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะก็ว่ากันล่ะครับว่า ผู้ใดสิเลือกเอาแบบใดเพิ่นให้สิทธิ์ตัดสินใจเต็มที่แล้วครับ เพิ่นบ่เอาอิหยังนำครับเฮ็ดหยังก็ฟ้าวเฮ็ดเด้อครับสิปล่อยไว้ให้โดนมันก็บ่ดี เพราะว่าสิไปกักศิลปินคนใหม่ที่สิเข้ามามันก็บ่แม่นเนาะครับเนาะเพราะตอนนี้ อี พี สองเดี๋ยวบ่โดนก็สิได้เริ่มขึ้นแล้วเนาะครับ การเฮ็ดหยังเพิ่นก็ต้องเตรียมงานเตรียมการเนาะครับบ่แม่นว่ามื้อหนึ่งแล้วเลยมันก็บ่แม่นมันก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยมันต้องซ้อมกันให้มันเข้ากันแหน่บ่แม่นว่าเล่นต่างคนต่างเล่นมันก็บ่แม่นเนาะครับ มันทุกอย่างมันคือภาพรวมทั้งหมดเดะแม่นศิลปินคนเดียวสิร้องอันนี้ก็ตามครับแต่ว่าก็ต้องซ้อมให้มันเข้าหมู่เข้าพวกบ่แม่นศิลปินเดี่ยวเนาะครับเนาะอันนี้มันก็มีหลายคนนะครับเนาะเพราะว่ามันต้องต่อคิวกันบ่แม่นว่าไปคนเดียวสิร้องผู้เดียวให้มันจบสู่หั้นผู้เดียวมันบ่ทันถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราไปกับวงเราไปเป็นทีมบางอย่างเราบ่ได้เก่งกล้าถึงขนาดนั้นนะครับเรายังต้องฝึกฝนเก็บประสบการณ์ไปอีกเด้อครับอย่างที่แม่ได้เว้าเตือนสติไว้นี่นั่นล่ะครับสำคัญความกตัญญูไผก็ตามที่เฮ็ดแบบนี้แล้วมีแต่ความเจริญนะครับความกตัญญูนะครับทุกอย่างแม่ก็ฮักก็หวงล่ะครับก็เลยได้โพสต์เตือนสติให้เฮาได้คิดบ้างเนาะครับเนาะบ่แม่นสิปล่อยใจเลยเถิดไปก็บ่แม่นนะครับสิ่งที่แม่เฮ็ดก็คือความฮักของแม่นะครับบ่ได้ตำหนิหรือว่าหยังแม่ก็ต้องฮักลูกเป็นธรรมดาซุผู้ซุคนนะครับนี่นะครับสิ่งที่แม่ได้เอาออกมาเว้าเนาะครับเนาะด้วยความเป็นห่วงลูก